สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้ นี่คลิปที่แล้วเราคุยกับน้องยูโรกัน เรายังคุยกันไม่สุดเลย เพราะว่าน้องจะต้องรีบมาแต่งตัวใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าวันนี้เลยกี่โมง
วันนี้น่าจะเลื่อนจากหนึ่งทุ่มเป็นสองทุ่มครับ
อ๋อ น้องกินพอถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บกินข้าวก็รีบมาเลยนี่ฮะ นี่ฮะ เรามาเจอคุณแม่น้องยูโรแล้วครับ อ้อโอ้คุณแม่ นี่เรามาเจอคุณแม่น้องยูโรแล้วไอ้ยะเป็นไงคุณแม่
เสียบตรงนี้เหรอ
อันหนีบไปเลยหนีบไปเลยก็ได้หนีบหนีบไปเลยหนีบให้แม่หน่อยดิ อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
ฟังโอ้
เออ
ขอโทษไม่เคยมี
หนีบเลยหนีบเลยนั่นแหละ นี่
อืม
นี่นะฮะน้อง
อ่าสวัสดีค่ะ
แม่คุณน้องยูโรนะครับ
ค่ะ
เป็นไงคุณแม่
ค่ะ
อ่ะก็คือคุยกันแล้วแหละว่าทำไมน้องยูโรถึงมาออดิชั่นเนาะเป็นไง
จ้า
พอประกาศผลแล้ว คือเอาน้องขึ้นเวทีแม่รู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่ได้ว่าจะ
พูดพูดภาษาอีสานได้นะผมฟังออกอยู่เออเออผมฟังออกอยู่แต่
เอาได้แม่นบ่เออ ก็ ที่แรกก็บ่ได้คิดว่าสิไปแบบว่าสิได้อิหยังแค่อยากให้น้องไปหาประสบการณ์ไปแบบว่า
เออ
เออ ไปเบิ่งกันนะนี่ผู้พาไปค่ะ นี่
อันนี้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 แฟนใครนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มือกีตาร์ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs> มือมือกีตาร์ที่หนุ่มๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ เมื่อกี้
รอก็มูเหมือนเด้อ
<laughs>
รอก็มูเหมือนเด้อจ้า
เออ
กีตาร์
อันนี้ก็คืออ่าเป็น
คนคนที่พาไป
เป็นคนดูแลอาจารย์สมหวัง
ค่ะ
<laughs>
ก็ว่า เออ ว่าปูพายูโรไป ออดิชั่นเบิ่งกันน่ะ
เออ
ไปเล่นเล่นว่าซั่นว่า
เออ
อยากไป ไปเบิ่งกันน่ะว่ามันสิเป็นจั่งใด
เออ
บ่ได้หยังก็บ่เป็นหยังแค่เราไปหาประสบการณ์เพิ่นแบบมันหลายคนเราก็บ่รู้ว่าจั่งใดเนาะจ้ะ
ไอ้ ใช่น้องน้องน้องเริ่มเริ่มเข้าวงการร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
อ่าเขาชอบร้องตั้งแต่ประถมแล้ว แต่ทีเนี้ย ช่วงมหนึ่งสิขึ้นมสองแม่ก็เลยไปฝากไปฝากนำพ่อครูชัยวุฒิเวียงวิเศษแหมจ้ะ
เออ
พ่อครูชัยวุฒิเวียงวิเศษเป็นหมอลำกลอนซิ่ง
อ่า
ที่มีชื่อเสียงสมัยก่อน สมัยนี้เพิ่นก็มีชื่อเสียงคือกันจ้ะทีเนี้ยก็เลยคิดว่าน้องมักทางนี้ก็เลยพาไปฝากเป็นลูกศิษย์ของพ่อครูก่อนทีเนี้ยก็เลยอยากเอออยาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากไปหาประสบการณ์แม่นจ้ะ
หาประสบการณ์ เขามีเชื้อไหม
มีค่ะ
ใครเหรอ
มีเสื้อบ่ก็แต่กี้ครอบครัวครอบครัวของเป็นหมอลำตาตาปู่ตาเออบ่แม่นปู่ตาพ่อใหญ่แม่ใหญ่
หมอลำ ใหญ่ไม่ใหญ่เป็น
อ๋อ
เพิ่นเป็น
หมอลำ
พ่อใหญ่พ่อพ่อใหญ่ไม่ใหญ่คือตากะ
หมอลำ ยายแม่นค่ะสมัยแต่กี้
ยายเออ เออ
ตาทวด
ตาทวด
ยายทวด
เออ
ยายทวด
ตะกี้เป็นเคยเป็นหมอลำ
เดี๋ยว แล้วอาจารย์สมหวังเป็นอะไรกับน้อง
ไหน
อาจารย์อาจารย์
อ๋ออาจารย์สมหวัง
เป็นลุงเขย
เป็นลุงเขย
<chuckles>
แล้ว พ่อยุทธก็
พ่อยุทธก็เป็นลุง
ลุงเขยเออโอ้ยตายแล้วจำได้
เป็นลุงเขย
พ่อยุทธก็เป็นลูกเขยค่ะ
จ้ะ
เออเออ
นั่นแหละ ก็เลย คือ คือเราเป็นญาติทางแม่ติ่ง แล้วพ่อยุทธเป็นเขย
เออ
ก็เป็นลุงเขย ก็เป็นญาติกันจ้ะ
เออ
ก็เป็น แต่ แต่พ่อยุทธไม่เคยได้ยินเสียงยูโร
ไม่เคยเลย
ไม่เคย แล้วก็เลยไม่รู้ว่าหลานร้องได้ขนาดนี้จั่งซี้
แต่พาไปออดิ
เออ
นะ
ชั่น
ก็บ่รู้
พ่อยุทธยังบ่รู้
บ่รู้
เอาพูดตามจริงเนาะก็คุยกับน้องแล้วนะความรู้สึกเนาะ
จ้ะ
พอน้องเปล่งเสียงออกมาพอยุทธอยู่ด้วยไหม
อยู่
แล้วว่าไงแม่ความ
ทีแรกอะ แกก็เป็นคนพูดแหละว่า อ่า ลูกโชว์ ไม่ ไม่มีเส้นนะ แกพูดเงี้ย
เออ
หลานก็เลยบอกว่าครับ ก็คือพ่อยุทธไม่รู้ว่าหลานไปออดิชั่น ไปเจอกันโดยบังเอิญ
เออ
เพราะว่าวันนั้นพ่อยุทธไปงานศพแล้วกลับมาที่โดมใช่ไหมคะนั่นแหละ
เออ เออ
ทีนี้พ่อฮอดคิวน้องก็ ก็ ก็ค่ำบักคักเลยเด้ค่ะ
เออ
สองทุ่มก็เลยขึ้นไป ก็ดีใจพ่อร้องแล้วก็ ก็ขนลุกอยู่ทั้งแม่ไห้เหลือใจนะ
เออ เออ
ก็ให้ ให้ที่ว่าบอสเพิ่น ไอ้ คอมเมนต์มาแบบบ่คิดว่าเพิ่นสิคอมเมนต์จั่งซี้แหมค่ะ
จะจับเซ็นสัญญาเลย
เออ ก็เลยว่าเอ้าปานนั้นเลยติจั่งซี้นะก็เลย
เออเออ
ก็เลยภูมิใจส่วนหนึ่งว่า เออ เราได้ไปหม้องนี้แล้วเพิ่นคอมเมนต์ดีคัก ก็เลยดีใจจั่งซี้น่ะค่ะ ก็บ่คิดว่าลูก ลูกสิได้ ได้มีโอกาสที่ว่า ระดับบอสเพิ่นคอมเมนต์แบบมาแบบนี้นะจ้ะก็ดีใจ
เออ
ดีใจอีหลี ขอบคุณ ขอบคุณที่เพิ่นแบบ ให้การ ให้การต้อนรับที่แบบว่าเอ็นดูน้องจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบอสโจ ซ้อนุชเด้อค่ะเด้อ ที่สนับสนุนน้อง ที่เอ็นดูน้อง
เออ
ที่แบบ จั่งใดล่ะ เว้าบ่ออก <chuckles> ก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ
เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ บอสโจ ซ้อนุชเด้อค่ะ
ก็ ก็คืออนาคตต่อไป ตอนนี้คือน้องเรียนอยู่มสามเนาะอนาคตข้างหน้าก็คือเดี๋ยวขอให้วางแผนดีๆก่อน
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ให้วางแผนก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่
อืม
ถ้าแม่นนั่นก็สิ สิเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
เออ
ว่าจั่งใดแบบใดจั่งซี้นะค่ะ
เออ
เนาะค่ะเนาะ จะ จะเบิ่งก่อนว่าต้องถามเขานำว่า เขาสิเอาแบบใด หรือเรียนแบบใดอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ
เอาในสายตาเขาเขาดื้อไหมแม่เอาความจริงเลย
มาก
<laughs> ผู้ชายเนาะ
มาก สุดยอด ก็เลยไม่อยากบังคับอะไรมาก เพราะว่า ถ้า ถ้าบังคับมากมันก็ไปจะ จะไปอีกแบบหนึ่ง แต่ก็พยายามสอนเขาว่ามันเป็นอย่างงี้ อย่างงี้ อย่างงี้ ถ้าเว้าแบบภาษาอีสานอยากได้ดีก็ต้องทำดี แม่นบ่ค่ะ
ใช
ถ้ามักชั่วก็ไปแบบหนึ่ง
่
แม่นบ่ค่ะ
เออ เออ
เว้า แม่เว้าถูกบ่ อา
น้องยูโรดื้ออะไรน้องยูโรดื้ออะไร ดื้ออะไรดื้ออะไร
<laughs>
เอ่อ ไม่รู้ครับ
เอ้ยดื้ออะไรแม่
กวน
กวน ขี้กวนมากกว่ากวน
กวน
กวนแม่ กวนป้า
แกล้ง
เออ ให้เราโมโห
เขาเรียกว่า
แบบที่ว่ายามนั้นก็ขึ้นโคมเฮาจักอิหยังจักไม้อิหยัง
อ้าวลองเขาไม่ดื้อดูสิแม่จะเหงาไหม
สารพัด
โอ้ มันก็ มันก็บ่เหงาดอก ก็คันสิเว้าตามตรงแม่ก็ได้ด่าซุมื้อล่ะค่ะ
ก็เรียกว่าให้แม่ได้แบบเออใช้สมองใช้อารมณ์ใช้หลายๆอย่างมันวันหนึ่งมีหลายๆอารมณ์ใช่ป่ะยูโรมีอะไรแก้ตัวไหมเราอ่ะ
อืม ใช่
<laughs>
มีอะไรแก้ตัวไหม
<laughs>
ไม่มีครับ
อ้าวเมื่อวานนี้วันแม่มีอะไรจะบอกแม่ไหมเราเราเรามาใช้นามสกุลเพชรบ้านแพงแล้วอ่ะ
อืม
มีอะไรจะบอกแม่ไหม
อยากจะบอกแม่ครับว่า อยากจะบอก
ว่าหยังหันมาหาแม่ตั่วเนาะ
เอาเข้าไปใกล้ๆแม่เอาเข้าไปใกล้ๆแม่เข้าไปใกล้ๆแม่เดี๋ยว
<laughs>
อยากจะบอกแม่ครับว่าจะทำ
ฮะ
อ่า สิ่งที่พ่อโจกับ เอ่อ พ่อนนท์แล้วก็
แม่นุช
แม่นุชแล้วก็แม่บีที่ได้เปิดโอกาสให้ยูโรครับ จะทำให้เต็มที่ครับ จะทำให้ที่ถึงที่สุดครับ จนกว่า ถ้า ไม่ได้ดีจริง ๆ ก็จะไม่หยุดบนเส้นทางนี้ครับ
เอ้ย <laughs> หล่อพูดหล่อจากเราอ่ะสร้างภาพหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles>
<laughs> เอาก่อนแม่เดี๋ยวก่อนคุณแม่ไหนวันนี้วันแม่เออ
อา ขอให้บักหล้าประสบความสำเร็จเด้อ อย่าดื้ออย่ามึน
เออ นี่แหละฮะก็คือเราไม่ได้เตรียมกันมานะทุกคนนะครับแม่ก็ภูมิใจกับตัวเขาเนาะ เนาะนี่แม่ร้องไห้แล้วนะ
<chuckles>
ไม่ได้เตรียมเลยนะเนี่ย <laughs> ก็อ่ะแม่
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี หน่อยเนาะเดี๋ยวเราก็คงจะเยอะคุยกันเยอะเนาะ
ค่ะ ก็ ฝาก เอฟ ซี พ่อ ๆ แม่ ๆ เด้อค่ะ น้อง น้องยูโรยังเป็นน้องใหม่ในวงการ เป็นน้องที่ ก็บ่ถือว่าอายุน้อย เพราะว่าน้องโซเฟียก็อายุน้อยกว่ายูโรจั่งซี้เนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานต่อไปว่าน้องสิ ได้ ได้ร้องเพลง ได้รำหรืออิหยังก็แล้วแต่บอสเพิ่นเนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือ คือพยายาม อ่า เขาเรียกว่า หาประสบการณ์ก่อน แล้วก็ต่อไปก็คือหน้าที่ของบอสเพิ่นแล้วล่ะค่ะ ฝากไว้กับพ่อโจ แม่นุช แล้วก็ทุกทุกคนที่เป็นอาจารย์ ที่เป็น อ่า อาจารย์นักดนตรี หรือว่าพระเอก นางเอกที่ถือว่าให้น้องยูโรอยู่ในอ้อมกอดอ้อมใจซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
เอาคุณป้าฝากหน่อยคุณป้าอันนี้เป็น เป็นพี่สาวหรือเป็นอะไรนะ
เป็นพี่สาว
พี่สาวแท้
เป็น เขาเป็นลูก ลูกป้า
ๆอ๋อ
เป็นลูกพี่ พี่สาวแม่
อ๋อ
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อจ้าเด้อ ให้ติดตามน้อง ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนในเด้อจ้า
หมอเข็มแล้วแล้วแล้ว
โอเค โอเคครับขอบคุณมากเดี๋ยวเราคงเจอกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็มาสัมภาษณ์นั้นเรื่อยๆเนาะโอเคนะครับขอบคุณคุณแม่แล้วก็คุณป้าแล้วก็น้องยูโรด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ